แม่แตงโมเผยฟังซีดีปริศนาแล้วซัดกระติกรับคำขอโทษแต่ไม่ยกโทษให้ คุณแม่แตงโมนิดาเปิดใจล่าสุดถึงเพื่อนสี่คนกระติก แซน ปอ และจ๊อบ ที่ไปออกรายการโหนกระแส ล่าสุดเดินทางมาเข้าพบกับตำรวจ เพื่อนำหลักฐานที่อ้างว่าเป็นแชทบนเรือมาให้ตำรวจสอบสวน โดยคุณแม่พนิดาเผยสั้นๆว่าตนยังไม่ได้ดูรายการ จนถึงตอนนี้กระติกก็ยังไม่ได้ติดต่อมาเลย ถ้าพวกเขาอยากจะขอโทษก็จะรับเฉพาะคำขอโทษ เขียนมาก็ได้ว่าขอโทษ ตนก็จะอ่านแล้วก็จบ แต่ในใจไม่ได้ยกโทษให้ นอกจากนั้นคุณแม่เผยเพิ่มเติมว่านำหลักฐานมาให้ตำรวจเป็นแผ่นซีดีภาษาละติน ที่ส่งมาในคอนโด ส่วนแชทหลุดนั้นเป็นนิทานที่แชร์กันอยู่ระบุว่าแตงโมโดนอะไรในเรือ ซึ่งคุณแม่เพิ่งจะได้เห็นข้อมูลนี้ เพื่อนเป็นคนส่งมาให้เลยนำมาให้ตำรวจสอบสวน ซึ่งข้อมูลที่รู้ว่าแตงโมโดนทำร้ายร่างกายและจิตใจ ก็มาจากข้อมูลนี้ ส่วนซีดีได้ฟังแล้วปรากฏว่าเป็นเพลงเศร้าๆเกี่ยวกับน้ำ เหมือนให้ตามหาน้องโมในน้ำ และนิทานก็ได้มาให้ตำรวจสอบสวนด้วยเช่นกัน